ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะฮะ เราเห็นวินดี้มาแต่ไกล <laughs> โอเคไม่ใช่ของโอเมื่อกี้เห็นเลย โอเคครับมากลับมารายการผมก่อนใจเย็นๆวันนี้ไม่ได้สอนกับวินดี้นะเพราะวินดี้ผมสอนไปแล้ว วันนี้ผมสอนวิธีการฆ่า Tunnel Bear นะครับ เพราะว่ามีคนขอมานะครับ โอเคก็มาอยู่กับเจ้า VIP ของคุณออยกันครับ พี่ทำไมเจ้า VIP เพื่อนพี่เยอะจัง โอเคครับแฟนคลับนะไม่แฟนคลับก็ผมนับเป็นว่าเพื่อนแล้วกันเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็ผมจะมาก่อนนั่นแหละครับ Tunnel Bear พูดไม่ออกเลย เจอวินดี้ขี่โอเคครับ มีวิธียังไง ไปรับดมชมกันนะครับ อันดับแรกครับ คุณต้องมีผึ้งก่อน รู้ครับ Tunnel Bear เวลเท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เวล8หรือเปล่า เวลเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่เก่งที่คุณต้องมีในการฆ่า Tunnel Bear หนึ่งครับเลข B ครับต้องมีเลข B ถามว่าทำไมต้องมีเลข B เพราะว่าเลข B เพิ่ม damage นะครับถามว่าเพิ่ม damage ยังไงคือเก็บโทเค็นหน้าโกรธนะครับแน่มันก็จะได้ damage บวก1แต่แตกสูงสุดคือ3นะครับ ก็จะเป็น damage บวก3นั่นเอง โอเคซึ่งถ้าสมมติว่าเป็น gifted จะบวก damage ให้กับผึ้งทุกตัวเลยนะครับ1ตัว นี่ครับ gifted ของเลข B นะ บวก damage ผึ้งทุกตัวนะ โอเค อันดับต่อครับ มีเลข B ไม่พอ คุณต้องมีผึ้ง damage ผึ้ง damage มีอะไรมั่งไม่ใช่เลข B นะ อย่าคิดว่าเลข B damage แรงสุดไม่ใช่นะฮะ damage แรงสุดนั่นก็คือ ครับ คุณจิ๊บตอบได้หรือเปล่า คุณออยเขียนตอบไหม จะตอบไหมเอ่ยว่าอะไร ผึ้งไรแรงสุดเขียนไหม เขาไม่มีไมค์นะฮะ หรือไม่เอ่ยคุณออยว่าผึ้งไรแรงสุดอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง The best ที่สุดรู้ไหมเอ่ย <laughs> งั้นก็เฉลยครับครับผมวิเชียสอันดับหนึ่งนะฮะ ถามว่าอันดับหนึ่งในเรื่องอะไรเพราะว่ามัน drop token นะฮะ token อ่ะ damage ก็ถี่มากนะครับ ก็สามารถผู้เล่นใหม่นี่เอาเป็นประมาณเวล8ก็สามารถขึ้น damage 1,000กว่าได้แล้ว โอ้โห สุดยอดนะค่าแข่งเวลแบบกลับมาแล้วสำหรับคนไม่มีวิเชียสล่ะ อันดับสองคืออะไรสองครับคือ อะไรครับคุณจิบรู้หรือเปล่า ฮะ วินดี้ก็ไม่น่าใช่ ติ๊กจับติ๊ก ฮะผึ้งแมวผึ้งไง ติ๊กตับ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 คิกคิก ผึ้งแมวใช่ไหมครับ กัมมี่ใช่ไหมคิดว่ากัมมี่ เฉลยนะครับไลออนบี ครับผม มีผึ้งตามแค่นี้นะฮะ คือสองตัวเนี้ย และอันดับ3ล่ะ ผมแนะนำนะ ควรไปเจอพวกเนี่ย ไอ เนี่ย ไอ เขาเรียกว่าอะไรปลอกแขนฟ้ากับแดงนะฮะ โอเค สำหรับคนไม่มีก็โอเค ไปจุกหมีดำกันเลยตามมาครับ หมีดำเกิดตรง ผึ้งติดตัว คุณมีผึ้งติดตัวสามารถบวกกับ Tunnel Bear ได้ไหม ได้ครับ เมื่อก่อนได้ คือคุณอ่ะบวกได้ แต่ขึ้นว่ามิชแน่นอน แต่ผมยังไม่เกิดนะ วิธีการจุกหนึ่งครับ คุณติดมุมไว้นี่ เราให้ Tunnel Bear มันมานะฮะ คือคุณอยู่ขอบตรงนี้เลยฮะ มาคุณออยทำตามผม พอมันเดินมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้มันติดมุมฮะ พอติดมุมปุ๊บเราก็เดินอ้อมมาทางนี้นะฮะ อ้อม คุณออย อ้อม อ้อมมา อ๋อไม่ทันนะฮะ นะฮะ คือพยายามอย่าอยู่ตรงโน้นนะ เพราะคุณสังเกตไหมครับ ถ้า คุณยิ่งเข้าไปลึก มันจะ ครับผม มันจะจุกแบบขอบไม่ได้นะฮะ คือ Tunnel Bear มันเดินแบบนี้เนาะ แบบพอเราเดินอ่ะ ประมาณแบบนั้นนะฮะ ตามนั้นเลย ก็ขอขอบคุณสำหรับชุดสาธิตนะครับ ขอบคุณคุณออยมากนะฮะ ให้คุณเดินติดตรงนี้ปุ๊บ แล้วพอมันติดเมื่อไหร่เราก็เดินอ้อมมาเลย อย่ามาแบบไกลๆแล้วอ้อมนะครับ เพราะว่า คุณจะเป็นเหมือนชุดสาธิตของผมนะครับ โอเค ถ้าสมมติคุณไม่มีเพื่อนตามที่ผมบอกเลย ผมแนะนำให้ใช้เต็งเกอร์ครับ เพราะว่ามันเพิ่ม damage 1.5 เช่น damage คุณแบบประมาณ10ก็บวกไปคูณ 1.5 ไปนะฮะ ก็จะ damage ประมาณ10กว่าๆอะไรฮะ ก็คือ damage 25 นะครับ แม่ถือว่า damage แรงเนาะ โอเค หรือคุณอยากเช็ค damage ใช่ไหมกดที่ฟันเฟืองครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ แล้วดู attack total นะฮะ total นั่นแหละฮะ total เนี่ย มันจะขึ้นบอกเลยครับว่ามันเท่าไหร่ ของผม800เตะนะก็ถือว่าก็ไม่ได้เยอะนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคเติ้ลคุณอยากได้ของดีไหมจาก Tunnel Bear ผมรู้ว่าใครๆก็อยากได้เพราะว่ามันเกิดไง วิธีการทำหนึ่งครับ โอเค ผมขอขึ้นก่อน ปิ้ง ขึ้นมาปึ๊บเนี่ยครับ คุณต้องฟาร์มตรง pineapple นะฮะ แล้วก็อันดับหนึ่งจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไม่ใช่ฟาร์มตรง pineapple ฮะ คุณก็มีนี่ครับ Baby Love นั่นเอง ถูกต้อง ทำยังไงก็ได้ให้มี Baby Love แล้วก็ลงไปเลยนะฮะ วงเล็บว่าต้องฆ่าให้เร็วนะ ถ้า buff Baby Love หมดก็ครับโชคคุณก็คือโชคก็ตีปกติเลยนะครับ หรือไม่ก็มี Gifted Baby นะครับ เพราะว่า Gifted Baby เพิ่มรักติดตัวนะครับแม่ โอเคเป็นยังไงมั่งนะครับสำหรับการต่อนะฮะ โดยผมจะมาบอกว่า โทเค็น Baby Love มันไม่เกี่ยวข้องกับการตุ่มผึ้งนะครับ โอเค เชื่อหรือไม่เชื่อ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแบบพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะเดี๋ยวผมได้ Baby Love แล้วมาตุ่มไข่ม่วงกันต่อนะฮะ เดี๋ยวนะ พี่มีไข่ม่วงอีกแล้วเหรอ พี่เกดพี่โกงอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ฆ่าไก่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปกันนะฮะ ว่าผมจะได้ผึ้งอะไรนะครับ ตัดคลิปไปโอเคครับ มาแล้วฮะ มาครับ มาจุ่มกัน ผมจะเอา นินจาออก นะครับ ครับผม เอานินจาออก มาลุ้นกันครับ ครับผม3 2เอ้ยเดี๋ยวอ๋อนินจาผมมีหนึ่งตัวหนึ่งไปกันครับโอ้เยี่ยมครับ โอ้โห ครบแล้วครับ ไม่ติดผม ไม่ต้องหาจากไหนแล้วนะครับแม่ โอเค แต่สิ่งต่อไปครับ ครับผม เขาจะเป็น gifted ให้ผมหรือเปล่า จาก 9,900 เอ้ย 9,500 ปุ๊บ ไม่อ๋อไม่ติด ไม่ติด แต่ติด energy ปวดหัวเลยฮะ ไม่ติด gifted โอเคเดี๋ยวผมหาใหม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อวิธีการหาเงินนะ เพราะว่ามีคนขอมาเนาะก็ รู้สึกปวดหัวเลย ได้มาแต่ไม่ gifted โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวิธีการหาเงินให้ได้เร็ว สุด ครบแล้วใช่ขาด gifted นะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดจับเลยติดตามกับจับเหมือนกันนะฮะ ก็แชร์กันให้เพื่อนๆรู้นะ คืออยากให้เพื่อนโหดหรือเปล่าก็แชร์ ไม่อยากให้เพื่อนโหดก็ไม่ต้องแชร์ไง <laughs> แล้วแต่นะตามกันไปโอเคครับบ๊ายบายครับ ขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ